หลวงพ่อเดิมพุทธสโรแห่งวัดหนองโพครับ หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ท่านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีและได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่านจนได้ชื่อว่าเป็นผู้เรืองวิทยาอาคม แต่สิ่งที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและเป็นพระนักพัฒนาสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุทั้งในชุมชนและภายในวัดรวมทั้งปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอื่นๆไว้อีกมากมายเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวบ้านตลอดช่วงชีวิตของท่านได้สร้างประโยชน์ไม่เคยหยุดหย่อนจนกระทั่งชราภาพและอาพาธหลวงพ่อเดิมมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา สิ้นอายุไขในรัชสมัยรัชกาลที่ เก้า ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์หกแผ่นดิน ของผมตรงนี้คืออะไรครับครูครับ
ด้านหลังนี้คือแผนที่การเดินทางของหลวงพ่อเดิมค่ะ
โอ้โหคือคือพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือหลวงพ่อเดิมท่านเดินเท้า
ค่ะเดินเท้าบ้างขึ้นช้างบ้างไม่ใช่แค่จังหวัดนครสวรรค์นะคะพิษณุโลกพิจิตรชัยนาทลพบุรีท่านไปทั่ว
เฮ้ยก็ จังหวัดบ้าน
ใก
เคียงๆตรงนี้
ล้ๆค่ะตรงนี้คือรายชื่อส่วนหนึ่งที่เรารวบรวมได้นะคะ
เดี๋ยวนะฮะนี่คือรายชื่อส่วนหนึ่งเหรอฮะและ
ค่ะ เพียงส่วนเดียวค่ะ
และถ้าทั้งหมดนะครับผม
ทั้งหมดเนี่ยหลังจากเราทำพิพิธภัณฑ์เสร็จมีผู้คนมาบอกว่าบ้านฉันเนี่ยหลวงพ่อไปทำนู่นทำนี่ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ